แฟนช่องนะคะนนทิยามาบ้านอาจารย์โอนะคะ เพิ่นขายของนะคะเด้อแต่ก่อนหน้านี้เพิ่นเอ่อขายลอตเตอรี่ แล้วเพิ่นก็มีเลข มีเลขกำลังวันเข้าทุกงวดนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าช่วงนี้น้องเคยจดอยู่ค่ะกำลังจดลอกอยู่อาจารย์เพิ่นไปให้นะคะ ไปขุดมันบ่ทันมา
เราให้เรามาสัมภาษณ์ได้โอ้
ก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์อาจารย์อยู่แต่ภรรยาเพิ่นนะคะ แต่ว่าภรรยาเพิ่นว่า เพิ่นมีต้นดอกไม้นะคะ ต้นดอกไม้ให้โชคนะคะ พี่มันเป็นต้นอิหยังก่อนค่ะนี่
ราชินีเงินล้าน
เพิ่นบอกว่าต้นราชินีเงินล้านนะคะ นะคะนนทิยาก็บ่เคยเห็นดอกค่ะ นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นบ่เพิ่นขอโชคขอลาภนะคะอ่าราชินีเงินล้าน พี่มันมันมันออกลิ้นยังไดก่อนค่ะมาอธิบายกันนะเพิ่นแบ่งชาวบ้านไปเบิดค่ะเหลือเหลือต้นเดียวนะคะ หมายความว่ามันออกลิ้นแบบใดค่ะ
อันนี้ค่ะค่ายลิ้นค่ะ
อ๋อคายลิ้น
ค่ะ
อ๋อเพิ่นคายลิ้น
นี่ค่ะมันเอิ้นลิ้นเอิ้นเอิ้นว่าลิ้นค่ะนี่
อ๋อคายลิ้น ถ้าถ้าเพิ่นคายลิ้นนี่หมายความว่าจั่งใดค่ะ
ค่ะมีโชคมีลาภนะคะ
อ๋อคายลิ้นแล้วสิมีโชคมีลาภ
ค่ะมีแนวดีๆเข้ามาในชีวิตจั่งซี้นะคะ
บัดอุ งวดนี้เพิ่นให้ตัวใดค่ะ
อ่า นับดอกไม้ค่ะ สิบสี่ดอก
อ๋อ นับแล้ว
เพราะว่าเราไหว้แล้ว
นับแล้วสิบสี่ดอก
ค่ะ
อาจจะเป็นงวดนี้แม่นบ่คะสิบสี่ดอก
แม่นค่ะแม่น
อืม
อ่า ลองเบิ่ง
แต่แต่แต่งวดเก้าห้านี่ถูกอยู่แม่นบ่คะ
<laughs> งวดเก้าห้าถูกอยู่ค่ะ
งวดงวดเก้าห้านี่
ต้องทายให้คน
อ๋อเพิ่นบ่ให้ทายเอาคนนะคะ งวดเก้าห้านี่มัน
ถูกยังไงนี่
มันออกข้างล่างเนาะ
มันออกข้างล่างค่ะ เข้าอยู่ค่ะ งวดเก้าห้าออกอยู่ใบอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ
อ๋ออ๋อ งวดเก้าห้าออกอยู่ใบ
ค่ะ ตรงนำใบนำหยังเขา
อ๋อ งวดเก้าห้าออกอยู่ใบ
บางเทื่อก็ออกอยู่
บางครั้งก็ออกอยู่ลำต้นแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพิ่นว่า
ก็ออกนำลำต้นจั่งซี้
เพิ่นว่าบางครั้งก็ออกลำต้น
เราก็ขอเอา มันก็สิแดงขึ้นมาแล้วแต่
อื
แล้วแต่ผู้เราเบิ่งว่า
ม อ้าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้พันธุ์นำน้อนี่เนาะ
ตาไผตามันเนาะค่ะเนาะ อันเด้ค่ะ
อ๋อ
จิ้มไปเลยค่ะ อยากได้
บ่คะ โอ้ เพิ่นก็ใจดีดี
บ่แม่นแนวแคนกันค่ะเอาต่างคนต่างเอาไปแม่นค่ะแม่น
ราชินีเงินล้านแม่นบ่คะ นะคะพี่เพิ่นก็ใจดีดีเพิ่นสิให้นนทิยาต้นหนึ่งนะคะ ราชินีเงินล้านเพิ่นว่า บางงวดก็ให้อยู่ลำต้น คันสิให้เป็นเลขตัวสีแดงขึ้นนะคะ แล้วงวดเก้าห้าเนี่ยให้อยู่ใบเด้อค่ะเด้อ เพิ่นว่างวดเก้าห้าให้อยู่ใบ แต่ว่างวดนี้คุณพี่บอกว่าเพิ่นออกดอกสิบสี่ช่อนะคะ นะคะ เพิ่นว่า อาจจะเป็นหนึ่งสี่นะคะ
ก็ตีหนึ่งสี่เอาหนึ่งหนึ่งสี่ดอกไม้มาหนึ่งก็ได้ค่ะ
หนึ่งสี่อ๋อ คุณพี่ตีหนึ่งสี่แม่นบ่คะ
ตีเป็นหนึ่งหนึ่งสี่
อ๋อ หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ ลองเบิ่ง
แต่ว่าพี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปค่ะเพิ่นบ่
ซื้อแล้วค่ะ ซื้อไว้แล้วค่ะ หนึ่งหนึ่งสี่
อ๋อซื้อหนึ่งหนึ่งสี่ไว้แล้ว
ค่ะ
ซื้อหนึ่งหนึ่งสี่ไว้ฝันดีบ่ค่ะเพิ่นอั่นขอโทษเด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่ให้ถ่ายเห็นหน้าเพิ่น
ฝันดีอยู่ค่ะฝันดีอยู่ <chuckles>
อ๋อซื้อไว้แล้วฝันดีอยู่แม่นบ่ค่ะ
ซื้อไว้แล้วค่ะ ค่ะ
อืมเพิ่นนี่ถามนะคะเพิ่นบ่ค่อยออกดอกง่ายๆแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะแม่น โดนโดนซั่วบางคนนี่ <clears throat> ก็ซั่วสิเลี้ยงได้ปีสองปีจั่งออก อันนี้เรามาปลูกปีเดียวก็ออกแล้ว
อืม
แล้วแต่นำคน ถ้าบางคนเอาไปจั่งซี้ปลูกก็บ่ขึ้น ค่ะแล้วแต่
มันเป็นนำคนเนาะบ่แม่นว่าสิ
บางคนเอามาจั่งซี้ก็ปลูกขึ้นมาเลย บางคนก็สองปีก็บ่งามจั่งซี้เด้อค่ะ อันนี้เพิ่งปลูกได้ปีเดียว
อ๋อปลูกได้ปีเดียวป๊าดต้นบักใหญ่
ค่ะ คายฮอดลิ้นพร้อมเดะ
คายลิ้นให้พร้อม
ค่ะ แม่น
คุณพี่เพิ่นบอกว่าถ้าคายลิ้นแล้วหมายถึงว่าสิมีโชคมีลาภเนาะ
ลิ้นจั่งซี้ล่ะเวลาเลาแห้งแล้ว
ออกดอกพร้อม
แล้ว แห้งแล้วเราก็จั่งเก็บไป เก็บไปไว้แบบว่า ว่าจั่งใดล่ะรึ
เอาไปบูชาบ่คะลิ้นเพิ่นน่ะ
เอาไปไว้ในกระเป๋าเงิน เอาไปไว้เป็น
อ๋อเป็นสิริมงคลขวัญถุงเป็นต้นราชินีเงินล้านนะคะ
ขวัญถุงขวัญหยังเราจั่งซี้แหมค่ะแม่นนั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะลิ้น นั่นล่ะลิ้น
นะคะ
สิบ่ค่อยเห็นเดะ โดนโดน
เพิ่นบ่ค่อยคายลิ้นให้ง่ายๆ
ส่วนมากสิบ่ค่อยมี
งามเลย
ลิ้นสีขาวพร้อมเห็นบ่นี่
อืม แปลกเนาะเป็นลิ้นสีขาวค่ะ
ค่ะราชินีเงินล้านเพิ่นเอิ้น
แปลกเนาะลำต้นนี่ก็แปลกแปลกนะคะ
เบิ่งเอาติหมู่เจ้าก็เบิ่งเอา
นี่
แม่นค่ะแม่น
ข้อข้อสังเกตคือน่ะอันใบเดียวมีสองสีไหมค่ะ
แม่นค่ะ แม่น
ฝั่งหนึ่งเป็นสีขาวฝั่งหนึ่งเป็นสีเขียวนนทิยาก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มานะคะ
นี่ลิ้นเพิ่น
อันนั้นลิ้นเพิ่นนะคะเพิ่นคายลิ้นให้น้องเคยจับอยู่นี่คือลิ้นนะคะเด้อ
ลิ้น
เป็นต้นราชินีเงินล้านนะคะนี่เพิ่นคายลิ้นเจ้าของบ้านบอกว่าถ้าเพิ่นคายลิ้นแล้วสิมีโชคมีลาภนะคะนะคะแต่ว่านนทิยาว่าแปลกแปลกตรงที่ว่าต้นก้านหนึ่งนี่ใบหนึ่งนี่สิมีสองสีฝั่งหนึ่งจะเป็นสีเขียวฝั่งหนึ่งจะเป็นสีขาวนะคะเพิ่นว่างวดเก้าหาก็ให้ตรงๆอยู่ใบนะคะแล้วบางบางงวดก็ให้อยู่ลำต้นนะคะนะคะต้นเพิ่นปลูกได้ปีเดียว
เป็นยาวยาว
ปลูกผักปลูกหยังยังไม่ต้นเลย
นะคะ งามงามคุณพี่เพิ่นก็บ่อยากให้ถ่ายเห็นหน้านะคะเพิ่นก็ให้สัมภาษณ์เพิ่นก็ให้ถ่ายเห็นแต่ต้นดอกไม้นะคะต้นดอกไม้ราชินีเงินล้านแต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกว่าออกดอกนะคะเพิ่นนับเบิ่งมีสิบสี่ช่อนะคะนะคะดอกเพิ่นกำลังโรยแล้วนะคะนะคะเพิ่นว่าออกดอกนี่หมายถึงว่าจะมีโชคมีลาภนะคะนะคะเพิ่นก็ซื้อพวงมาลัยมาไหว้ขอโชคขอลาภงวดเก้าหาก็ให้อยู่อยู่ใบนะคะ ใบนี่แปลกแปลก ใบมีสองสี บางก้าน บางก้านก็มีสีสีเดียวกันนะคะ บางก้านก็สีเดียวกัน แต่ว่าบางก้านเป็นสองสี ฝั่งหนึ่งสีเขียว ฝั่งหนึ่งสีขาวนะคะ เพิ่นสิแปลกๆบ่คือบ่คือบ่คือต้นดอกไม้ธรรมดาเนาะ คุณพี่เอามาแต่ไสนี่ค่ะ
เอามาจากขอนแก่นค่ะ
ไป อั่น ซื้อมาหรือว่า
เอ่อ เขาเจ้าเอามาให้ค่ะ ซุมเขาเจ้า อั่น มีอยู่แล้วก็เลยเขาเจ้า
อ๋อ เพิ่นให้
เขาเจ้าเอาให้มาปลูกต่อกันมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ
อ๋อเพิ่นให้แบ่งคนอื่นนำ
ค่ะ ถ้าอยากได้ก็จิ้มมาปลูกจั่งซี้นะ
อืม การปลูกนี่ปลูกง่ายแม่นบ่คะ
ง่ายค่ะง่าย
อ๋อการเลี้ยง
ก็คือจั่งซี้ล่ะค่ะ มีกระถางใหญ่เราก็ตั้งคู่หน้าบ้านก็ได้
อืม
จะสวย
ราชินีเงินล้านป๊าดฟังแต่ชื่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ราชินีเงินล้าน
เอารถคันนี้คือจอดอยู่ใกล้แท้
แถวบ้านเอิ้นราชินี
<laughs> อย่าว่าเด้อทะเบียนรถคันนี้
<laughs> แปดสี่ศูนย์ติ
<laughs> นะคะ ในคลิปนี้ก็มีสี่หนึ่งนะคะ เพิ่นว่าเพิ่น เอ่อ ต้นดอกไม้
สี่ดอก
สิบสี่ดอกนะคะ ออกมาสิบสี่ช่อนะคะ
เก็บเอาบ่
เศรษฐี อ่า ราชินีเงินล้านนะคะ นะคะ สิบสี่ช่อเพิ่นว่าก็คือหนึ่งสี่นะคะ นะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดนี้นะคะ จะเป็นบ่เป็นก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ ที่ว่านนทิยาสิขอนำเพิ่นไปปลูกอยู่นะคะ นะคะ ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่นะคะ แต่ว่าดีเลขรถเพิ่นเด้อค่ะเด้อ เลขรถมอไซค์จอดอยู่ข้างๆ นนทิยาถ่ายให้เห็น เพื่อออกเลขรถนะคะ เพราะรถจอดอยู่ข้างต้น ราชินีเงินล้านนะคะ นะคะ สวยสวยพี่น้องนะคะ แต่ว่ามื้อนี้นนทิยามาเอาสูตรนำเพิ่นนะคะ สูตรกำลังวันเพิ่นเข้าทุกงวดนะคะ นะคะ เพิ่นก็เลยสิให้ต้นดอกไม้ไปนำ ต้นราชินีเงินล้านไปนำนะคะ มีสองสี สีขาวกับสีเขียวนะคะ นะคะ แต่ว่าลิ้นเพิ่นจะเป็นจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ เพิ่นถอดลิ้นนะคะ นะคะ ลิ้นสิเป็นสีขาวทั้งหมดนะคะ ราชินีเงินล้านนะคะ ดอกเพิ่นก็เพิ่งจะออกนะคะ เพิ่งจะโรยนะคะ ในงวดนี้ล่ะค่ะ นะคะ เพิ่นปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ นะคะ ราชินีเงินล้านสิให้โชคในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่นี่นะคะ จะใช่หรือบ่ใช่ เราก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ ไปแน่มาเห็นเลขเจ็ดอยู่ใบเพิ่นนะคะ น้องเคยบอกว่า อาแพนอาแพนเห็นเป็นตัวใดก่อน
เบิ่งวันเจ็ดสามแล้วนี่
อ่าเจ็ดสามนะคะ
อืม
นะคะน้องเคยว่าเนี่ยนะคะเลขเจ็ดสาม
นี่ครับเลขเจ็ดนี่เลขสาม
เอ่อซุจับไว้โดนๆให้ได้เด้อซูมให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนนะคะ เลขเจ็ดสาม
นี่เลขเจ็ดครับเลขสามแต่ว่าผมเห็นตัวนี้แหละ
คุณพี่เพิ่นเป็นเจ้าของเพิ่นว่าบางครั้งก็ให้อยู่ใบงวดเก้าห้าก็ให้อยู่ใบ
<laughs>
นะคะนนทิยาก็เห็นเป็นเจ็ดสามคือกันกับน้องเคยนะคะอยู่ใบ เอ่อราชินีเงินล้านนะคะนะคะเจ็ดสามพี่น้องเอ้ย นะคะ ชัดเนาะเนาะแพนเนาะเลขเลขเลขเจ็ดชัดเนาะ
นี่ว่าชัดด้วยดิ เจ็ดเลขสามก็ชัดด้วยดิอืม
เลขสามก็ชัดเห็นเห็นแค่สองตัวบ่น่ะ
อืม
อืมเป็นเลขเจ็ดสามนะคะ แต่ว่าดอกเพิ่นน่ะ ดอกเพิ่นน่ะมี
สิบสี่
สิบสี่ช่อนะคะ นะคะ สิบสี่ช่อแต่ว่าอยู่ใบเพิ่นเป็นเลขเจ็ดสามนะคะเด้อ นะคะในคลิปนี้ก็สิมีเลขหนึ่งสี่กับเจ็ดสามอยู่ต้น ราชินีเงินล้านนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่นี่นะคะ จะเป็นหรือบ่เป็นใช่บ่ใช่บ่มีผู้ใดรู้นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยทุกคนนะคะเด้อโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ